เราก็ไปเจอครีมตัวหนึ่งนั่นก็คือ
โจลีน่าพลัสค่ะใช่
Joliena Plus ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะบอกว่ามันช่วยในเรื่องอะไร คือซานิเนี่ยเป็นคนมีปัญหาเรื่องขอบตาคล้ำร่องตาลึกเพราะว่าไม่ค่อยได้นอน คือกระปุกหนึ่งเนี่ยหนูสามารถใช้ได้ คือมันเข้มข้นมากใช้ได้ 3 เดือน
ใช่จริงเหรอ
อุ้ย
เอ
มันไม่หก้เหรอ
ย
เนี่ยหนูก็ตกใจเหมือนกันตกใจเหมือนกันตอนแรก
อยากให้ลอง อยากให้ทุกคนได้ลอง
พี่พอพี่ทักอ่ะหนูก็เลยต้องรีบควักขึ้นไง ไม่หกไม่หกจริงๆคือความเข้มข้นเขามีแต่ไอความเข้มข้นตรงเนี้ยค่ะ
เออ
มันไม่เหนียวเหนอะหนะ คือพอทาลงไปเนี่ยซึมเลย
ไอ้
ไม่ใช่
คนละซึม คนละซึม
ถ้าเกิดพูดถึงครีมรกแกะนะต้องประเทศออสเตรเลียเท่านั้น
ซึมเร็ว
ใช่
แล้วอันนี้คือนำเข้า
นำเข้าค่ะจาก
จากประเทศออสเตรเลีย
ถูกต้องค่ะจากออสเตรเลียแล้วก็จะบอกว่ากระปุกเนี้ย 50 ml ก็คืออย่างที่หนูบอกว่าคุ้มมากอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเองไม่ทาครีมกันแดดอยู่แล้ว แต่พอมาเจออันเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหนียวอะ
พอทาเสร็จแล้วนุ่มมากเนื้อสัมผัส
เราทานอนได้
นุ่มใช่
มือคุณจะนุ่ม
แล้วมันก็จะเหมือนแห้ง
นุ่ม
ไวมากนะคะ ต้องบอกว่าทาได้ตั้งแต่ใต้ตาไปจนถึงใบหน้าแล้วเห็นผลชัดเลยสำหรับตัวหนูนะหนูเห็นผลชัด
ใช่ อันนี้ทาตอนเช้าก่อนนอนคุณผู้ชมค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะ
ใช่ค่ะ
เนื้อสัมผัสจะบางแต่มีความเข้มข้นของครีมเนี่ยสามารถซึมเข้าไปได้เลย
ถูก ใช่ แล้วที่สำคัญก็คือทำให้ผิวหน้าเนี่ยสว่างกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญริ้วรอยเนี่ยจางลง
อือฮึ
ผิวหน้านุ่มอย่างที่เนี่ยขนาดเราทามือเรายังรู้สึกได้เลยหน้าก็ดูอ่อนเยาว์ด้วย
อืม
หนูแนะนำเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนมาเจอหนูก็จะแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา อ๋อศัลยกรรมใช่ แต่ว่าผิวพรรณเนี่ยมันดูแลกันลำบาก มันไม่สามารถที่จะศัลยกรรมจนเปลี่ยนผิวพรรณตัวเองไปได้แน่นอน
ไม่ได้ใช่เพราะ
เออ
อืม
มันยังไงก็ต้องบำรุงนะ
ฉะนั้นนอกจาก
ครับ
บำรุง
ถูกต้องตัวเองเนี่ยลอง counter brand มาเยอะมาก แล้วมีแพ้ก็มีบางทีบางตัวที่เราซื้อมาแล้วโอเค
อือฮึอือฮึ
เราต้องพักเก็บไว้เลย เพราะพอผู้หญิงบางทีแพ้ปุ๊บรักษายากอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาเจอตัวเนี้ยจะบอกว่าไม่แพ้เลย ด้วยความเป็นรกแกะจากธรรมชาตินั่นแหละเป็นของธรรมชาติ
อย่างหลายคนจะกังวลว่าเอ๊ะทาครีมบำรุงทาโลชั่นทาเซรั่มแล้วเนี่ยมันจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่าจริงๆพอมันแห้งไปแล้ว
มันแห้งไป
มันแห้ง
ไม่เหนอะหนะ
เลยนะ
ไปเลย
มัน
มันแห้งไป
ใช่
เหมาะกับสภาพอากาศของเมืองไทยที่สุด
เลย เออ
แต่วันเนี้ยทุกวันเนี้ยหนูวิ่งงานเนี้ยสบายเลยค่ะปั๊บปั๊บ
อือฮึ
อืม
ซับแป๊บเดียว
ผิวนุ่ม
ผิวนุ่ม
ผิวนุ่มแล้วกันแดดเลิศ
ใช่ค่ะ
เวลาเราใช้เนี่ยคุณไม่ต้องใช้ครีมอื่นเลยคุณใช้ครีม Joliena Plus เสร็จรกแกะเสร็จนะตามด้วยครีมกันแดดโอ้โหคุณ
ดี
จบเลย
หน้าคุณจะ bright หน้าคุณจะ
ใช่
bright ขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่ง
ไม่
แล้ว
เลย
ผมชอบที่ไหนมันใช้ง่ายไงกระปุก
ใช้ง่าย
ใช่
เดียวไง
มันกระปุกเดียวจบเลยค่ะ ไม่มี day cream night cream ก็จะใช้ก็ใช้ก็เลย
เออ ครับ
ใช้ได้ทั้งบ้านเลย
ง่าย ๆเลย